ดูเด็กเคี้ยวปาตั้งโก ยัดไปก้อนเบลเลอร์เลย แล้วก็ไม่ยอมเคี้ยว เคี้ยว เคี้ยว โอ้ มันเคี้ยวไม่ได้อะลูก เคี้ยวไม่ได้ มันเต็มปาก เอ้ยจุ๊บจุ๊บจุ๊บเต็มปาก เคี้ยว งับงับ อ่ะออกมา ออกมา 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 เอามาให้นะวะ เอามาให้นะวะ เกี่ยวอะไร เกี่ยวอะไรอ่ะ มันเกี่ยวอะไรอ่ะ เคี้ยว เคี้ยวไม่ได้ เคี้ยวไม่ได้ ดูทำไม โอ้ โอ้ย โอ้ย ไม่ต้องเช็ด ไม่ต้องเช็ด เอามาให้นะวะ เปื้อนเลย เคี้ยว เคี้ยว อย่ายุ่ง อย่ายุ่ง อันนี้ของน้องว่า นี่ของน้องว่าหนูเล่นไม่ได้ โอ้ เอาออกมาสิลูก เคี้ยวไม่ได้ก็เอาออกมา เอาออกมาให้นะว่ามา เอามาให้นะว่า อ่ะ อ่ะ ดูอะ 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 เคี้ยว ง่วงนอนแล้ว ต้องโกรธเต็มปากเราจะกินนมยังไง ให้ลูกถือนมไว้ อืม กินนมได้ยัง กินนมได้ยัง ดูตาจะหลับ ตาจะหลับ มานอนดีกว่า บ๊ายบายกัน นอนแล้ว นอนแล้วจะนอนแล้ว นอนแล้วจะนอนแล้วใช่ปะลูก ฮะ จะนอนแล้วใช่ปะคะ โอเค